ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญพรสาธุชนผู้มีบุญมากทุกท่านนะ วันนี้พระอาจารย์ก็มีปกิณกธรรมสั้นๆมาฝากพวกเราอีกเช่นเคย สำหรับในวันนี้ก็เป็นเรื่องของ ประโยชน์นะหลวงพี่ให้ชื่อเรื่องว่าประโยชน์สามเป้าหมายของชีวิต <coughs> เรามาฟังกัน มนุษย์ส่วนใหญ่ในโลกปัจจุบันนี้จะเห็นว่า หลายๆคนเกิดมายังไม่ทราบเลยว่า เป้าหมายชีวิตของเราเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาจากไหนที่สำคัญยังไม่รู้เลยว่าตายแล้วจะไปไหน เพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ได้มีโอกาสได้ฟังพระสัทธรรมไม่มีโอกาสได้ฟังคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พวกเราโชคดีนะที่ได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้รู้เป้าหมายชีวิตของเราว่าเราเกิด มาทำไมอะไรคือเป้าหมายของชีวิตเราจะทำไงให้ถึงเป้าหมาย ในชีวิตนั้น <coughs> ซึ่งบัณฑิตทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ที่มีใจผ่องใสเป็นปกติ แล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเป็นผู้ที่มีปัญญา เป็นผู้ฉลาดในอุบายแล้วก็ความเสื่อมทั้งหลาย เป็นผู้ที่มีความทรงจำดีอันนี้เกิดจากใจใสเป็นปกติเมื่อใจใสทำให้ความเห็นความจำความคิดความรู้ใสตามไปด้วย เมื่อความรู้ใสความจำใสก็สามารถจดจำสิ่งต่างๆได้มากมาย เมื่อมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตก็สามารถจะเอาความรู้ที่จะจดจำไว้นั้นน่ะมาใช้ได้ ทำให้สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรดี อะไรชั่วอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควร และสิ่งใดเป็นประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของเรา เราจำเป็นต้องทราบว่าในชีวิตของเราเนี่ย ที่ดำเนินชีวิตทั้งหมดเนี่ยจะได้อะไรอะไรเป็นผลตอบแทนในชีวิตของเรา พูดง่ายคือทำไปแล้วจะมีประโยชน์อะไรกลับมา ซึ่งในทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านแบ่งประโยชน์ไว้สาม ระดับ เรามาดูกัน <coughs> คำว่าประโยชน์ในภาษาบาลีใช้คำว่าอัตถะแปลว่าประโยชน์ ซึ่งแบ่งเป็นสามระดับตั้งแต่ระดับแรกเป็น ท่านใช้คำว่า ทิฏฐธรรมิกัตถะ แปลว่าประโยชน์ในปัจจุบันหรือประโยชน์ในชาตินี้หรือบางทีเราก็ใช้คำว่ามนุษย์สมบัตินะ ส่วนประโยชน์ระดับสองท่านใช้คำว่าสัมปรายิกัตถะ หรือประโยชน์ในชาติหน้า เป็นประโยชน์ที่ ใช้ในชาติต่อไปนะเป็นสัมปรายภพ หรือเราอาจจะใช้คำว่าสวรรค์สมบัติก็ได้ ส่วนประโยชน์ในขั้นที่สามเป็นประโยชน์สูงสุดท่านใช้คำว่า ปรมัตถะก็คือเป็นประโยชน์สูงสุดในชีวิตของเรานะบางทีเราก็ใช้ว่านิพพานสมบัติ ทีนี้เรามาดูถึงประโยชน์นะในแต่ละระดับกัน ตั้งแต่ประโยชน์แรกที่เรียกว่าทิฏฐธรรมิกถะ บางที่บางทีนะท่านก็ใช้คำว่า หัวใจเศรษฐีเราเคยได้ยินเนาะ ซึ่งมีคำย่อว่าอุอากะสะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคำย่อแต่ละคำเนี่ยมันมีความหมายว่าอย่างไรนะคำว่าอุย่อมาจากคำว่าอุฏฐานสัมปทา แปลว่าถึงพร้อมด้วยความหมั่น ความหมั่นก็คือความขยันนั่นแหละนะตั้งแต่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะขยันขันแข็งในการทำงาน ไม่เกียจคร้าน ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง นำวิชาความรู้นั้นมาประกอบสัมมาอาชีวะคือได้อาชีพสุจริต ไม่ประกอบอาชีพทุจริต ทีนี้เรามาดูว่าที่ขยันทำงานนะที่เป็นอาชีพสุจริตนะ อาชีพไหนถึงเรียกว่าอาชีพสุจริตอาชีพไหนที่เรียกว่าเป็นอาชีพทุจริต ในพุทธศาสนาเนี่ยพระองค์ทรงสอนว่า มีอาชีพอยู่ห้าอย่างนะ ที่ไม่ควรทำ หรือว่าเป็นการค้าห้าอย่างที่ไม่ควร ประกอบ อาชีพ ท่านใช้คำว่า <coughs> มิจฉามนิชชานะเป็นการ ไม่ควรไปค้าขายห้าอย่าง ก็คือหนึ่งการค้ามนุษย์ สองค้าอาวุธ สามค้าสัตว์เป็นนำไปฆ่า สี่ค้ายาพิษและห้าค้ายาเสพติด ในเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ย ก็จะขยายนิดนึง ตั้งแต่การ ค้าทาส ทาส กรรมกร <coughs> ค้าหญิงที่เอาไป ขายเป็น อะไรหญิงบริการนะหญิงโสเภณี หรือแม้กระทั่ง เด็กนะการใช้แรงงานเด็กการใช้แรงงานสตรี อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการค้าเช่นเดียวกัน ไม่มีใครหรอกที่อยากจะเป็นทาสใครนะครับเพราะนั้นก็ การค้ามนุษย์นี่พระองค์ถึงตรัสว่าไม่ควรไปทำ นะ แต่บางคนมีความ สงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเขาทำด้วยความยินยอมนะอย่างนี้ถือว่าเป็นบาปไหม อย่างผู้หญิงบางคนได้ ถูก ค้าถูกค้าถูกขายให้ไปเป็นหญิงขายบริการแต่เมื่อพอไปเป็นหญิงขายบริการแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เป็นอาชีพที่ดีนะมีรายได้มีความสุข บางครั้ง ถ้าคิดอย่างนี้แล้วคนที่ไปไปค้าไปขายเนี่ยเขาจะได้บาป ติดบาปไปด้วยไหมจริงๆแล้วคนขายเนี่ยบาปอยู่แล้ว นะเพราะว่าอยู่ในวงจร ตรงนี้ถือว่าเป็นวงจร สายต่ำ ส่วนเรื่องของคนที่โดนค้าโดนขายไปแล้วจะมีจิตทำต่อหรือไปหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนคนนั้นแหละนะซึ่งอาชีพตรงนี้พระเจ้าห้ามเด็ดขาดนะครับห้าม ค้าขายมนุษย์ อัน <coughs> ที่สองก็คือห้ามค้าขายสัตว์ เป็นเอาไปเอาไปฆ่า สังเกตว่าในปัจจุบันนี้จะมีอาชีพนี้เยอะเลยนะไปค้าค้าขาย สัตว์ต่างๆก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเมืองไทยเราเป็นเมืองเกษตรกรรมนะบางคนก็บอกอืมก็ไม่ได้ค้าขายนะก็เลี้ยงสัตว์ไว้อะพอมัน พอเป็นอาหารเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเขานะ ก็มันไม่น่าบาป แต่จริงๆแล้วเนี่ย สัตว์ทุกตัวไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นอาหารนะ คือมนุษย์เนี่ยอาศัยความเจ้าเล่ห์ไงก็จะบอกว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยพวกนี้เกิดมาหมูเห็ดเป็ดไก่ต่างๆเนี่ยเกิดมาเป็น เพื่อมาเป็นอาหารของมนุษย์คือคนจะกินนะนะมันก็พูดไป จริงๆแล้วไม่เลยเพราะสัตว์ทุกตัวรักชีวิตไหม ก็รักใครๆก็รักเราเองเราก็รัก แม้จะเลี้ยงสัตว์ไว้กินเองก็บาปนะเพราะว่าชีวิตแลกชีวิตเราไม่รู้หรอกว่าชีวิต บางคนนะยอมสละชีวิตของเขามากิน แล้วก็สิ่งที่ได้มามันไม่ได้คุ้มกันเลยกับชีวิตที่เสียสูญเสียไป กินเสร็จก็เอาเรี่ยวแรงไปทำความชั่วต่ออย่างเงี้ยยิ่งเสียหายหนักแต่ถ้าเกิดว่า กินแล้วมันไม่มีอะไรจะกินแล้วต้องฆ่า เพื่อดำรงชีวิตอยู่แต่ว่าพอมีชีวิตอยู่ก็ไปทำความดีต่ออ่ะอย่างเงี้ยพอพอแลกกันได้นะแต่ก็ไม่ดีอยู่ดี ทีนี้บางคนบอกว่าอ้าวถ้าเราไม่ฆ่าสัตว์ เราไม่เลี้ยงสัตว์ไปฆ่าแล้วคนอื่นเขาจะกินอะไรกันนะมันก็ขาดโปรตีน <laughs> ใช่ไหม ไปห่วงชีวิตเขาอีกจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอาชีพอีกหลายๆอาชีพนะที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เอ่อเคยฟังหลวงพ่อท่านบอกว่าจริงๆแล้วเอ่อเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันไม่บาปหรอกมันไม่น่าเป็นไร แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงสัตว์แล้วเอาไปฆ่าขายเนี่ย มันไม่ใช่เลี้ยงสัตว์แต่ว่าสัตว์มันเลี้ยงเรา นะเราไม่ใช่สัตว์เราไม่ได้เลี้ยงสัตว์แต่ว่าสัตว์มาเลี้ยงเราอันนี้บาป บางคนบอกว่าเอ้ยถ้าเรา ไม่ขายสัตว์เป็นแล้วจะทำยังไง เราก็ขายสัตว์ตายได้นี่ถูกไหม สัตว์ที่ตายแล้วแต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าเน่าเนี่ยทุกคนก็เอาไปทำอาหารได้เพราะไม่มีใครหรอกที่ไปเอาสัตว์ไปกินดิบๆนะ ซึ่งสมัยก่อนหลวงพี่ก่อนบวชก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันเป็นบาป สมัยก่อนพอไปเข้าร้านค้านี่ไปโดยเฉพาะไปเป็นอาหารทะเลเนาะ เห็นมันมันว่ายอยู่ในตู้นะไม่ว่าเป็นปูเป็นปลาเป็นกุ้งก็ชี้นิ้วเลยนะเอาตรงนี้เอาตรงเนี้ย แล้วก็เห็นเลยนะว่าเจ้าของร้านเขาก็เอาอะไรนะ เอาไปสวิงอะไรมาตักต่อหน้าต่อตาแล้วนะเราก็ดีใจโอ้ตัวที่เราต้องการเลยนะแล้วเขาไปทำหลังร้านให้เราโอ้โห อร่อยไหม อร่อยสดๆนะหวาน <coughs> เราไม่รู้ไงว่าเป็นบาปนะคือฆ่าชีวิตเขา คือคนสั่งก็ไม่รู้ว่าบาป นะไอ้คนทำก็ยิ่งบอกว่าไม่มีบาปหรอกเพราะว่ามีคนสั่งให้เขาทำถ้าไม่มีลูกค้ามาซื้อเขาก็ไม่ต้องไม่ต้องประกอบอาชีพนี้นะจริงๆแล้วมันบาปด้วยกันทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นคนสั่งทำหรือคนสั่งฆ่าหรือคนที่ฆ่านะ นั้นชีวิตใครใครก็รักนะก็ไม่ควรไป ฆ่าชีวิตใคร การค้าประเภทที่สามคือค้าอาวุธ ธรรมดาอาวุธเนี่ยเมื่อเราซื้อไปแล้ว คงไม่ได้เอาประกอบ ความดีแน่คงไม่ได้ไปทำให้ชีวิตคนยืนยาวนะก็จะไปบั่นทอนชีวิตเขาไปฆ่าชีวิตเขา มันจะเป็นอาวุธสงครามหรือเป็นอาวุธที่ใช้ประจำตัวก็ตามเพราะนั้นก็ไม่ควรนะที่จะไปค้าตรงนี้ การค้าประเภทที่สี่ก็คือการค้ายาพิษ <coughs> เช่นยาฆ่าแมลงเป็นต้น คงไม่มีใครซื้อยาฆ่าแมลงไปให้แมลงกินเพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะ ว่าซื้อไปเป็นไงเอาไปฉีดมันมันก็ตาย เอาเราจะป้องกันยังไงล่ะเมื่อเราปลูกพืชปลูกผักไปแล้วแมลงมากินนะสมัยนี้ก็จะมีการปลูก แบบอะไรนะใช้มุ้งใช่ไหมก็หลีกเลี่ยงเอาหรือถ้าไม่ได้จริงมันหลีกเลี่ยง แมลงไม่ได้จริงก็เลี่ยงไป ทำอย่างอื่นนะอาชีพอื่นเยอะแยะไป การค้าเนี่ยที่เป็นการต้องห้ามประเภทที่ห้านะท่านบอกว่าห้ามค้ายาเสพติด อันนี้หลายๆคนรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยยุติธรรมเพราะว่า มันไม่สอดคล้องกับปัจจุบันเพราะว่าเห็นเขาค้ากันปกติจริงๆแล้วการค้ายาเสพติดไม่ว่าจะเป็น บุหรี่ สุรา เบียร์อะไรต่างๆเหล่านี้นะมันไม่ผิดกฎหมายก็จริงนะแต่มันผิดกฎแห่งกรรม เพราะนั้นเราจะมาดูว่าเออกฎหมายในปัจจุบันเขาไม่ได้ห้ามเราก็ทำได้มันไม่ผิดอะไรมันก็ไม่ถูกเราต้องไปฟังผู้รู้ก็คือพระมหาพุทธเจ้า องค์ตรัสว่าตรงนี้มันเป็นการฆ่าชีวิตนะทางอ้อม เราคิดดูนะถ้าเกิดเรา ค้ายาเสพติดอย่างเงี้ยค้าเหล้า คนมาซื้อเหล้าจากเราไปกินปุ๊บออกไปหน้าร้านปุ๊บเมาไปชนคนอื่นเสียชีวิต เรามีส่วนในความบาปตรงนั้นด้วยนะ ซึ่งหลวงพ่อท่านเคยเอา เคสเรื่องแบบนี้มาให้ดูน่ากลัวจริงๆนะตั้งแต่ผู้ผลิตผู้ขายนะผู้เสพผู้สูบเนี่ย กรรมก็จะลดหลั่นตามลำดับคนที่ผลิตก็จะได้กรรม ได้บาปสูงสุดเลยนะผู้ค้าผู้ขายก็กรรมรองลงมาส่วนคนที่มาเสพมาสูบก็กรรมรองลงมาอีกเพราะนั้นเนี่ย ก็ถือเป็นวงจรเดียวกัน อันนี้เป็นอาชีพห้าอย่างที่เราไม่ควรไปทำนะเป็นมิจฉาอาชีพ เพราะนั้นก็คำว่า มีความมันนะตรงนี้ก็คือมันในการประกอบอาชีพที่เป็นสุจริตนะเราก็เลือกอาชีพเอา อันที่สองท่านใช้คำว่าอารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ คือทรัพย์ที่เราหามาได้โดยชอบธรรมเนี่ยเราจะต้องเก็บรักษาอย่างดีถ้าหามาแล้วแล้วก็ไม่เก็บรักษา มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะมันเหมือนกับฉลอมรั่วๆนะคือมีทางเข้าทางออกทางออกหลายๆทางอันนี้แม้หาทรัพย์มาได้ขนาดไหนถ้าไม่เก็บดูแลรักษาไว้มันก็จะหมดไปนะ เราจะต้องเก็บรักษาไว้ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะใช้ทรัพย์เกิดประโยชน์สูงสุด ในพุทธศาสนาท่านเคยสอนไว้เรื่องของการใช้ทรัพย์นะที่ได้มาเนี่ยท่านบอกให้แบ่งทรัพย์ออกเป็นสี่ส่วน นะ <coughs> ทรัพย์ที่ได้มาแบ่งสี่ส่วนอาจจะไม่เท่ากันนะตามความ เอ่อเหมาะสม ส่วนที่หนึ่งท่านใช้คำว่า เอาไว้ใช้หนี้เก่า นะส่วนที่หนึ่งเอาใช้หนี้เก่าสองให้เขากู้ ส่วนที่สามคือเอาไปทิ้งเหว และส่วนที่สี่เอาไปฝังดิน หลายท่านก็คงสงสัยเอ๊ะไอ้ทรัพย์มาพอจะได้แต่ละบาทแต่ละตังค์มันยุ่งยาก มันลำบากนะเลือดตาที่กระเด็นทำไมเอาไปทิ้งเหวล่ะทำไมเอาไปฝังดิน เอาเรามาดูความหมายของแต่ละ อย่างนะที่ท่านบอกว่าส่วนที่หนึ่งเอาไปใช้หนี้เก่าก็คือว่า เราเป็นหนี้ใครบ้างตั้งแต่เกิดนะตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่นะพี่ป้าน้าอาที่เคยเลี้ยงดูเรามาป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนนมอันนี้เป็นเจ้าหนี้เราเมื่อเรามีทรัพย์แล้วเราก็แบ่งส่วนนี้นะเจือจานช่วยเหลือสนับสนุนท่านเป็นการใช้หนี้เก่า อันที่สอง ทรัพย์ส่วนที่สองคือให้เขากู้ ไม่ได้ออกดอกเบี้ยราคาแพงก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คนที่เป็นลูกหนี้เราปัจจุบันก็คือ เป็นบุตรบริวารลูกน้องเราอย่างเงี้ยเราก็ช่วยเหลือเมื่อเรามีแล้วนะมีทรัพย์แล้วก็ช่วยเหลือเจือจานไปเป็นการให้เขากู้ไกลๆนะส่วนที่สามทิ้งเหว เหวที่นี้ก็คือตั้งแต่ คอเราเนี่ยปากเราไปถึงกระเพาะเนี่ยคือเหวนะมีความลึกไม่มากนะประมาณหนึ่งฟุตแต่ทิ้งที่ไรก็ ไม่เต็มสักทีนะอันนี้อาจจะเป็นส่วนที่ต้องใช้มากหน่อยนะเพราะว่าคนเราต้องมีการกินการใช้ทุกวัน ส่วนที่สี่ท่านบอกเอาไว้ใช้ฝังดิน ฝังดินก็คือการเก็บออมไว้นะก็จะมีการเก็บออมไว้สอง สองอย่างก็คือการเก็บออมไว้ในธนาคารโลกกับธนาคารธรรม ธนาคารโลกก็คือเราจะอาจเก็บไว้กับตัวเองหรือฝากธนาคารไว้นะเพื่อจะใช้ใน ยามบั้นปลายของชีวิต เพราะเวลาเราแก่เฒ่าหรือตอนเจ็บป่วยเนี่ยทรัพย์ที่เราเก็บไว้ตรงนี้จะเป็นอุปการะอย่างดีนะที่เราทำงานมาทั้งหมดจะได้เอาทรัพย์ตรงนี้มาใช้ได้ ส่วนที่เอาฝากไว้ธนาคารบุญนะก็คือการ ทำบุญนะเก็บฝากฝังทรัพย์ไว้เพื่อจะเป็นเสบียงเราในภพชาติเบื้องหน้า อันนี้คือเป็นการใช้ทรัพย์อย่าง เกิดประโยชน์สูงสุดนะอยู่ในส่วนของอารักขสัมปทา ที่สำคัญนอกจากรักษาทรัพย์ตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยยังต้องไม่ให้ทรัพย์เนี่ย หมดเปลืองไปกับเรื่องของอบายมุข นะ อบายมุข บางท่านรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีผลอะไร เพราะดูแล้วมันน่าจะ ไม่มีโทษมากมายนะเพราะว่าคำว่าอบายมุขมุขแปลว่าปากทางหรือประตูหรือทางเข้าอบายก็แปลว่าเสื่อมมันแค่เป็น ปากทางแห่งความเสื่อมอาจจะมองไม่เห็นถึงความเสื่อมนะในบรรดาอบายมุขทั้งหกนะ การคบ คนชั่วเป็นมิตรเนี่ยถือว่าร้ายแรงที่สุดเมื่อเราคบคนชั่วเป็นมิตรแล้วก็มีโอกาสที่จะไปเสพสุรา ทำให้เราเกียจค้านนะไปดูการเล่นเล่นการพนันต่างๆอันนี้ก็ถือว่า ไม่ควรนะเอาตัวเราไปคลุกคลีกับอบายมุขทั้งหลาย <coughs> มาดูความหมายที่สามนะเมื่อกี้ไปแล้วอุอาไปแล้วเมื่อกี้กะคำว่ากะก็คือ กัลยาณมิตรตา กัลยาณมิตรตา ก็คือการรู้จักคบคนดีนะผู้ที่ถึงพร้อมด้วยศรัทธาศีลจาคะแล้วก็ปัญญานะเป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิต นะคบบุคคลเหล่านั้นเป็นกัลยาณมิตรเราเพื่อจะได้ ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องนะเรามีต้นแบบที่ดีเราจะได้ดำเนินตามบุคคลนั้นจะได้มีโอกาสประสบความสำเร็จ การคบมิตรชั่วนะเป็น มงคลข้อแรกๆที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสนะว่าไม่ควร คบมิตรชั่วนะครับอเสวนาจะพารณังเพราะว่ามันเป็นต้นเหตุของความชั่วทั้งหลายดังการที่คบมิตรดีถือว่าเราเลือกทางเดินที่ถูกต้องนะอีกอย่างเราจะได้ <coughs> ชีวิตของเราจะได้ เดินตามคนที่ เราคบด้วยเพราะว่าบุคคลคบคนเช่นไรก็จะเป็นแบบนั้น อันนี้คือการคบคนดี อันนี้สี่คำว่าสะมาจากคำว่าสมะชีวิตตา แปลว่าการเลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่หาได้ พูดง่ายๆก็คืออยู่อย่างพอเพียงไม่สุรุ่ยสุร่าย รู้ว่าทรัพย์เราเนี่ยหามาได้ด้วยความยากนะรู้ที่มาเราก็ต้องรู้ที่ไปเราจะใช้สอยอะไรก็ต้องระมัดระวังใช้แต่พอดีนะครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป คำว่าไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเนี่ย บางคนเนี่ยน้อยจริงๆนะคือได้ทรัพย์มามากแต่ก็ใช้แบบประหยัดจริงๆทำตัวเหมือนอะไรนะ <coughs> ผ้ากิริ้วห่อทองนะ รวยรวยจริงแต่ว่าก็กินอยู่อย่างประหยัดนะประหยัดอดออมบางคนเนี่ย ด้วยวิบากกรรม นะทรัพย์ก็มีเยอะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้กินของดีๆเวลาจะใช้เสื้อผ้าก็เลือกผ้าเก่าๆผ้ามือสองอันนี้ก็คือเป็น ถือว่า ยังไม่พอดีนะต้องให้พอดีก็คือว่าให้สมกับฐานะเรานะตรงนี้มีทรัพย์ก็ใช้ให้ให้มันพอดี อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเกินเกินฐานะนะอย่างเมื่อกี้ก็คือน้อยไปหน่อยอันนี้คือมากไปหน่อยก็คืออะไรประเภท ทองห่อผ้าคีริ้ว นะตัวเองโจนจนๆนะแต่ว่าเป็นไงรสนิยมสูงนะจะกินไก่ ตลาดก็มีไม่ได้ต้องเป็นอะไร เค เอฟ ซี อะไรเงี้ยนะ ก็คือ รสนิยมสูงนะแต่ว่ารายได้ต่ำอย่างนี้ก็ไม่ได้นะอย่างนี้ก็มีโอกาส หมดเนื้อหมดตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำว่าสมชีวิตตาคือเลี้ยงชีพพอตามสมควรกำลังทรัพย์ที่ตัวเองมีนะก็ใช้ให้พอดีแล้วก็แบ่งจ่ายตามที่ได้อธิบายไปแล้วนะ ถ้าเราปฏิบัติ ได้อย่างนี้นะความเจริญรุ่งเรืองก็จะเกิดขึ้นกับเราในปัจจุบัน นะใครที่ปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็จะได้มีโอกาสเป็นเศรษฐี นะอันนี้เป็นประโยชน์ ในปัจจุบันที่เรียกว่าทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมิกัตถะนะเป็นประโยชน์ในปัจจุบันประโยชน์ชาตินี้ต่อไปเรามาดูประโยชน์ ขั้นต่อไปนะท่านใช้คำว่าสัมปรายิกัตถะก็คือประโยชน์ในโลกหน้า คำว่าประโยชน์ในเบื้องหน้าก็คือหมายถึงว่าเสบียง ชีวิตนะเพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยต้องเดินทางอีกยาวไกลนะเราคงไม่ตายในชาตินี้แล้วก็สูญไปไม่เรายังเกิดอีกหลายภพหลายชาติเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเสบียงในการเดินทางไปภพเบื้องหน้า การที่เราจะได้เสบียงนะได้เดินทางไปพบพบเบื้องหน้าอย่างน้อยก็ต้องไป พักที่สวรรค์นะเป็น ที่ระหว่างทาง จะต้อง มีประโยชน์หรือว่าสิ่งที่จะต้องได้รับ เป็นเครื่องรองรับในการเดินทางไกลในภพเบื้องหน้า ประโยชน์ในในภพชาติเบื้องหน้าเนี่ย จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยธรรมนะสี่ประการ ธรรมประการที่หนึ่งท่านใช้คำว่าศรัทธาสัมมทา ก็คือต้องมี ถึงพร้อมด้วยความเชื่อนะความเชื่อแต่ความเชื่อตรงนี้นะไม่ได้เชื่อ โดยไร้เหตุผลแต่เป็นความเชื่อโดย ใช้ปัญญาเช่นนะเชื่อ ในการตรัสรู้ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเชื่อเรื่องกรรมและผลแห่งกรรมนะแล้วก็มีความเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยเป็นต้นถ้าเรามีความเลื่อมใสมีความศรัทธาในพระรัตนตรัยเช่นนี้นะก็จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์ภายใน แล้วก็ความบริสุทธิ์นั้นก็จะเป็นบ่อเกิดแห่งคุณงามความดีทั้งหลายได้ คุณธรรมประการที่สองนะที่จะทำให้เราได้รับประโยชน์ในชาติหน้าก็คือว่าศีลสัมปทา หมายถึงถึงพร้อมด้วยศีลนะศีลเพราะศีลเนี่ยจะเป็นอาภรณ์เป็นเครื่องประดับร่างกายของเรานะทำให้หน้าตาผิวพรรณเรา นะเป็นคนดี ผิวพรรณดี หน้าตาดีไม่ทุพพลภาพพูดง่ายศีลจะเป็นเครื่องนะ หรือเป็นตัววัดของความ เป็นมนุษย์นะเมื่อไปเกิดในภพชาติต่อไปอย่างน้อยยังมีถ้าเรามีศีลห้าเป็นปกติเนี่ยก็จะเป็นเครื่องรับประกันได้ว่าโอกาสเป็นมนุษย์ได้แน่นอนแต่ถ้าศีลห้าเราพร่องไป ก็มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ได้แต่ว่าอาจจะมีพิกลพิการนะตามกำลังบุญที่เราทำไว้ ถ้าเรามีศีลด้วยมี หิริโอตตัปปะด้วยอย่างเงี้ยโอกาสที่จะเป็นเทวดาก็ไม่ยากแหละนะ คุณธรรมประการที่สามนะก็คือจาคะสัมปทา คือการถึงพร้อมด้วยการเสียสละ ความเสียสละในที่นี้ก็คือตั้งแต่สละทรัพย์ นะที่อยู่เป็นเป็นสมบัติภายนอกแล้วก็สละ สิ่งที่อยู่ภายในใจของเราก็คือกิเลสนะโดยเฉพาะความตระหนี่ที่ติดอยู่ในใจของเราด้วยการสละออก สละอารมณ์นะอารมณ์อารมณ์ที่ ไม่น่าใคร่ทั้งหลายเช่นความโกรธความไม่พอใจนะ ความอิจฉาริษยาต่างๆตรงนี้ก็สละออกไป นี่จัดอยู่ในเรื่องของจาคะสัมปทา นอกจากสละอารมณ์ที่ไม่ดีออกไปแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอารมณ์ของเราให้เป็นอารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์สบายนะมีความเยือกเย็น มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็มีความปรารถนาดีต่อทุกคน อันนี้จะเป็นต้นทางทำให้เกิดประโยชน์นะในภพชาติเบื้องหน้า ส่วนคุณธรรมประการที่สี่นะที่จะทำให้เราได้ประโยชน์นะจากที่จะเกิดขึ้นในภพเบื้องหน้าก็คือปัญญาสัมปทา แปลว่าถึงพร้อมด้วยปัญญา คือต้องรู้ว่าอะไร เป็นธรรมอะไรไม่ใช่ธรรม อะไรดีอะไรชั่วอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควรเป็นต้นอันนี้ถือว่าเป็นปัญญาในระดับสูงนะคือเข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริง เป็นปัญญาที่จะช่วยส่องทางชีวิตให้เรานะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ก้าวข้ามพ้นจากวัฏสงสาร แล้วก็ไม่ไปพลัดตกในอบาย ทั้งสี่ประการนี้นะตั้งแต่ศรัทธาศีลจาคะและปัญญาจะเป็นเครื่องสนับสนุน เป็นอุปการะให้เราได้ รับประโยชน์ ในขั้นที่สองก็คือประโยชน์ใน ชาติหน้าหรือในในโลกหน้านะที่เรียกว่าสวรรค์สมบัติ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ขั้นสูงสุดนะในในพุทธศาสนา ท่านใช้คำว่าปรมัตถะนะเป็นประโยชน์ขั้นสูงสุดนะ คำว่าปรมัตถะตรงนี้เป็นประโยชน์ ที่ สูงสุดในพุทธศาสนาจริงๆแล้วก็คือการเข้าถึงพระนิพพานนั่นเองเป็นการทำพระนิพพานให้แจ้ง การจะทำพระนิพพานแจ้งได้นะก็คือต้องทำใจหยุดใจนิ่ง อยู่ที่เดียวอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านบอกว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จนะก็ต้องหยุดให้ถูกที่ถูกส่วน การจะทำอย่างนี้ได้ก็ต้อง มาศึกษาหลักพุทธศาสนาว่าการปฏิบัติธรรมนะทำยังไงถึงจะได้ ถูกช่องทางที่ถูกต้อง พวกเราโชคดีได้มีโอกาสนะมาอยู่ในเส้นทางการสร้างบารมีกับหมู่คณะโดยมีพระเดชพระคุณหลวงปู่นะเป็นหลวงพ่อหลวงคุณยายเป็นผู้นำซึ่งท่านมีประสบการณ์ที่ดีจากการปฏิบัติอยู่แล้ว อาศัยความโชคดีมีบุญของเรานะที่ได้รับการถ่ายทอด คำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จเนี่ยถือว่าเป็นมรดกธรรมชั้นเยี่ยมนะที่ครูบาอาจารย์ได้มีโอกาสสละชีวิตไปเดิมพัน เราเป็นลูกเป็นหลานเป็นศิษยานุศิษย์ท่านก็ถือว่าเป็นความโชคดีเพราะนั้นถ้าเราปฏิบัติตามคำสอนของท่านก็ถือว่าตรงนี้ เราจะได้ประโยชน์สูงสุดแล้วนะแต่ว่าใครจะได้ถึง ตรงนี้หรือไม่ถึงก็อยู่ที่เรา มีความเพียรนะ หลักการได้แล้ววิธีการได้แล้วอยู่ที่ว่ามีความเพียรทำต่อเสมอหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำประโยชน์ในปัจจุบันประโยชน์ในอนาคตแล้วก็ประโยชน์สูงสุดให้ได้ที่สำคัญก็คือเราต้องทำเป้าหมายของเรานะคือการทำปฏิภาณให้แจ้งเนี่ยให้ได้อย่างน้อยชาตินี้มันยังไม่แจ้งขึ้นมาอย่างน้อยก็เป็น ปัจจัยเกื้อหนุนหรือเป็น อุปนิสัยติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติเกิดมา พบชาติเบื้องหน้า สิ่งตรงนี้ก็จะติดอยู่ในใจเราเราก็ได้มีโอกาสนะกลับเข้ามาทำใหม่ อย่างน้อยในการสร้างบารมีเราที่มีเป้าหมายไปถึงสู่ถึงธรรมนะ ก็จะใกล้เข้ามานะแล้วเราก็ได้ชื่อว่าเป็นยอดนักสร้างบารมีที่แท้จริงด้วย ดังนั้นนะในแต่ละวันก็ให้เรามันฝึกใจของเราให้หยุดนิ่งนะให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้เพราะนี้คือเป้าหมาย สูงสุดนะในการเกิดมนุษย์จริงๆอย่าเอา ภารกิจการงานนะเรื่องของการทำมาหากินมาเป็นข้ออ้าง นะว่าเราไม่มีเวลาบ้างอะไรบ้าง นะทำแบบทอดธุระในการปฏิบัติธรรมไปปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะโลกใบนี้นะเป็นโลกของการ สร้างเหตุไม่ใช่โลกของการเสวยผลนะแล้วก็เวลาในชีวิตมีเวลาจำกัด เราไม่รู้ว่า ชีวิตเราน่าจะจบสิ้นวันไหนเรารู้แค่วันเกิดแต่ไม่รู้วันตายเพราะนั้นจงใช้ชีวิต ในแต่ละ วินาทีของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม ทำใจของเราให้หยุดให้นิ่งนะเราจะได้มีโอกาสเข้าถึงประโยชน์ที่แท้จริงกับทุกๆคน สำหรับในวันนี้หลวงพี่ก็ขอฝากปกิณกะธรรมสั้นๆไว้กับพวกเราทุกคนเพียงเท่านี้ <coughs> ขอบุญกุศลที่เกิดจากการแสดงธรรมและบุญกุศลที่เกิดจากการฟังธรรมของสาธุชนทุกท่าน จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในร่มเงาบวรของพระพุทธศาสนาให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายภายในโดยง่าย โดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ ต่อจากนี้ไปเราจะได้ตั้งใจปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนาร่วมกัน ให้ทุกท่านน้อมใจของเราตามเสียงของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปพร้อมกันเลยนะ